สวัสดีครับทุกคน HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิว Benchmade Knife Company นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผมเองก็ตามหามาตั้งแต่เริ่มต้นสนใจมีดนะครับ เป็นรุ่นที่ไม่ได้ออกใหม่อะไรนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่จะเรียกได้ว่าขายดียอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งในยี่ห้อ Benchmade หรือว่า Butterfly Knife แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่คือ Benchmade Bugout นะครับ ก็รหัสคือ ห้า สาม ห้า G R Y หนึ่ง นะครับ dash หนึ่ง ห้า สาม ห้า G R Y หนึ่ง นะครับ Bugout ตัวนี้เป็น Blue Class นะครับ ก็จะเป็นคลาสที่บ่งบอกถึงว่ามีดในคลาสนี้จะเหมาะกับการใช้งานนะครับ Black Class ก็จะเป็น Tactical Gold Class ก็จะเป็นสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นรุ่นพิเศษรุ่น Exclusive อะไรอย่างนี้นะครับ กล่องของ Benchmade ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับเพราะ Blue Class ส่วน Black Class ก็จะเป็นกล่องดำ Gold Class ก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาล กล่องสีทอง ราคาก็จะอัพขึ้นขึ้นไปอีกนะครับ โดย Benchmade ตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อจากร้าน ดี ดี Knife นะครับในราคา ห้าพันหกร้อย บาทนะห้าหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ในรุ่นปัจจุบันมีด้วยกันหลายรุ่นเลยนะครับ จะมี Exclusive บ้าง Limited Edition อะไรแบบเนี้ยด้วย มีตั้งแต่ราคา ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ในรุ่นที่เป็นใบ Stonewash Tumble Finish นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นใบดำก็จะ ห้าพันสามร้อย ด้ามดำนะครับ ตัวนี้จะมาเป็นด้ามสีเทาด้ามสีน้ำตาลหรือเขียวนะครับ ใบสีเทานะครับนี่ก็จะมีรหัสบอกไว้เลยว่าตัวนี้ผลิตวันที่ สิบสอง เดือน ห้า นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นมีดใหม่นะ เพิ่งผลิตได้ไม่นานเลยนะครับ ลองดูนะครับนี่นะครับ ห้า นี่คือเดือนนะครับ มันคือวันที่ สิบสอง แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้นี่เองนะครับ ไม่นานเลย Blue Class Benchmade เนี่ยจะเป็นมีดที่ถูก Copy นะครับ ของลอกเลียนแบบในเว็บไซต์เนี่ย เว็บแอปต่างๆนะครับ ในไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นมีดแท้นะครับ ของแท้ เปิดกล่องมาข้างในนะครับ ก็จะเจอกับตัวมีดนะครับ อยู่ในถุงผ้า แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์จากร้านนะครับ ดี ดี Knife ที่ระยอง ซึ่งร้านนี้ขายมีดแท้นะครับ จะมีหลากหลายยี่ห้อเลย นอกจากนี้จะมีpamphlet นะครับ เป็นแผ่นพับของบริษัท Benchmade นะครับ ก็จะมี Product ต่างๆ ที่ใช้ทำความสะอาดรวมถึงหล่อลื่นนะครับ ซึ่งผมเองก็มีใช้งานของ Benchmade อยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ เป็น Cleanser ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Lubricant คือสารหล่อลื่นนะครับ ก็มีเหมือนในรูปทั้งคู่เลยนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็สั่งซื้อจาก ดี ดี Knife ได้เหมือนกันนะทั้งคู่เลย อันนี้รู้สึกจะ หกร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยจำไม่ได้ นี่ประมาณ สาม สอง สามร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้ดีทั้งคู่เลยนะฮะ โอเค แล้วก็เก็บตัวเอกสารไปก่อนนะครับ จะมีการแนะนำการดูแลเบื้องต้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีดของปลอมเนี่ยกล่องก็เหมือนมากนะ แต่ก็จะไม่มีความเหมือนเป๊ะๆนะครับ ตรงที่สติกเกอร์บางอันเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนนะครับ แต่นี้เป็นมีดแท้แน่นอนนะครับ ตรวจสอบ serial number ในเว็บไซต์ Benchmade ได้นะครับ ถุงก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะครับ เล็กๆนะ เพราะ Benchmade ตัว Bugout มันตัวเล็ก ส่วนแท็กนี้ก็จะมีมานะครับ เป็น คำแนะนำระบบล็อกนะครับ บอกว่าเป็นระบบ AXIS lock นะครับแท้นะครับคิดค้นออกแบบโดย Benchmade นะครับ See back panel for carry instruction คืออ่าอ่านแผ่นด้านหลังเพื่อดูถึงคำแนะนำในการพกพานะครับ ก็จะบอกว่า สามารถจะพกพาแบบปลายชี้ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นคำแนะนำในการขันสกรูนะครับ ส่วนรายละเอียดของมีดเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ Bugout เนี่ยเป็นมีดที่ถูกออกแบบมานะครับ ให้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เน้นในเรื่องการใช้งานทั่วๆไปนะครับ บางคนจะมองว่าเป็น tactical บางคนจะมองว่าเป็นมีด bushcraft survival อะไรแบบนี้นะครับ ผมเองเนี่ยมองมันเป็นมีด everyday carry lightweight นะครับ ก็คือเป็นมีดที่พกพาได้ไม่ยากนะครับในทุกๆวัน แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ เพราะว่าในเวอร์ชันธรรมดาครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดา เพียงแต่ว่ามี variant ที่ต่างจากธรรมดาทั่วๆไป คือปกติเราจะเห็นสเกลหรือว่าตัวด้ามเป็นสีดำใบสีดำหรือว่าด้ามดำใบซาตินใบ stonewash อะไรเงี้ย ตัวนี้จะมาเป็นด้ามสี Olive Dark Green หรือว่า Ranger Green นะ เป็นสีเขียวอมเทาๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใบก็เป็นใบที่เคลือบสารป้องกันการกัดกร่อนนะครับ เป็นสีเทาออกมานะครับ ก็จะทำให้มีดดูค่อนข้างที่จะเด่นดีนะ ผมว่ามันก็เป็นมีดที่ดูสวยอีกเล่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองไม่ได้มองมีดว่าเป็นมีดที่สวยอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องดูว่าการใช้งานของมันเป็นยังไงด้วยนะครับ เหมาะกับสิ่งที่เราตามหาหรือว่าความต้องการของผู้ใช้งานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม มีดเองก็เป็นจัดในคลาสจะเรียกว่า compact ก็ได้นะ เพราะว่าขนาดของมีดนี่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณดู spec feature แป๊บหนึ่งนะครับตัวของใบมีดนะครับ แล้วก็ตัวด้ามมีดเองเมื่อเราปิดนะครับในลักษณะนี้นะครับ อยู่ที่ สี่จุดสองสอง นิ้วนะครับ หรือประมาณ สิบจุดเจ็ดสอง เซนติเมตรนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด มม นะครับ ประมาณประมาณ สี่จุดสองสอง นิ้วนะครับ เมื่อกางออกมานะครับ ใบมีดก็จะมีความยาวตั้งแต่กาดจนถึงปลายเลยทั้งหมดนะครับ อันนี้อยู่ที่ สามจุดสองสี่ นิ้วนะครับ หรือว่า แปดจุดสองสาม เซนติเมตรนะครับ แปดสิบ แปดสิบสอง เซนนะครับ โดยประมาณก็คือ สามจุดสองสี่ นิ้วนะครับ ส่วนความหนาของใบมีดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ นิ้วนะครับ ตีเป็นมิลลิเมตรคือ สองจุดสองเก้า มม เป็นใบมีดพกที่ค่อนข้างบางนะครับ บางนะ สอง มิลกว่าเองนะครับ ไม่ถึง สาม มิล บางยี่ห้อนี้ สองจุดแปด สองจุดห้า ตัวนี้แค่ สองจุดสองเก้า มิลเท่านั้นนะครับ มม เท่านั้น ก็จัดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ความยาวมีดทั้งหมดเมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่หก นิ้ว หรือ สิบแปดจุดเก้าห้า เซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า มม โดยประมาณนะครับ เจ็ดจุดหกสี่ นิ้ว น้ำหนักทั้งเล่มเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ออนซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าตีเป็นกรัมคือหนักเพียง ห้าสิบสองจุดห้า กรัมเท่านั้นนะครับ เบามากนะครับกับมีดไซส์นี้ที่ใบเนี่ยสามนิ้ว สามจุดสอง นิ้วนะครับ ไม่ถึง สามจุดสาม ไม่ถึง สามจุดห้า กลางยาวทั้งหมดเนี่ยความยาวรวมคือ เจ็ดจุดสี่ห้า นิ้ว เกือบ เจ็ดจุดห้า นิ้ว เกือบ เจ็ด นิ้วครึ่งเลยนะ แล้วก็น้ำหนักนะครับแค่ หนึ่งจุดแปดห้า ออนซ์นะ ปกติมีดไซส์เนี่ยน้ำหนักเนี่ยน่าจะประมาณ แปดสิบ กรัมอะไรแบบนี้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นร้อยกรัมเลยในวัสดุบางชนิดบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ตัวนี้คือเนื่องจาก ด้ามเป็นด้ามที่ เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานนะครับ แล้วก็ใบก็บางทำให้มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่พกสะดวกใช้งานง่ายและค่อนข้างรวดเร็วนะครับ คล่องตัวมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้งานตัดหั่นทั่วไปนะครับ ส่วนด้ามนะครับผลิตด้วยในนี้จะบอกว่าเป็น Grivory นะครับ ก็จริงๆมันเป็น Glass Filled Nylon ชนิดนึง แต่ว่า Benchmade เนี่ยเรียกวัสดุนี้ว่า Grivory ก็คือจะเป็น Glass Filled Nylon หรือว่าเป็น ชื่อย่อคือ GFN GRN นะครับ บางยี่ห้อก็เรียก FRN นะครับ Fiberglass Reinforced Nylon ก็คือเป็น พลาสติกที่เติม ใยแก้วเข้าไปนะครับทำให้มีการทนทานต่อการกระแทกการบิดตัวนะครับ รวมถึงการใช้งานที่ทนต่อสภาพแวดล้อม เพราะว่าพลาสติกเองเนี่ยมันไม่ดูดซึมความชื้นนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกเองก็ไม่เกิดออกซิเดชันคือไม่เกิดการกัดกร่อนเท่ากับโลหะ หรือว่าวัสดุที่เป็นไม้เป็นเขาสัตว์รวมถึงเป็นผ้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือน้ำหนักมันก็จะเบาแล้วก็สามารถจะขึ้นรูปต่างๆได้นะครับ ในเวอร์ชันธรรมดานะครับ ใน Bugout เนี่ยจะมีด้ามแบบนี้นะครับ สีเขียวแบบนี้แล้วใบเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ รู้สึกจะมีใบ combo edge ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดคือเป็นใบกึ่งหยักนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นใบสีซาตินหรือว่า stone wash นะครับ แล้วก็ด้ามสีดำ อีกอันนึงคือจะเป็นด้ามสีฟ้านะครับ น้ำเงินเป็นสีประจำยี่ห้อของ Benchmade เลย แล้วก็ใบเป็นซาตินหรือ stone wash ด้วย นอกจากนั้นขึ้นไปก็จะเป็นพวก Exclusive กับ Limited Edition แล้วนะครับ ก็จะเป็น ผลิตด้ามเป็น จี สิบ บ้าง ด้ามเป็นไทเทเนียมบ้าง บางอันก็เป็นด้ามคาร์บอนไฟเบอร์อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนของระบบล็อกนะครับ แล้ว action ของมีดรุ่นนี้นะครับ ก็เป็น จะเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกนะครับสำหรับคนที่ชอบเปิดมีด เพราะว่าระบบล็อกของมีดเขาจะเป็น AXIS lock นะครับ ก็คือการทำงาน AXIS ก็คือเป็นแกนนะครับ แกนก็คือล็อกด้วยระบบแกน มันจะเป็น ตัว lock bar อยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ สามารถจะกดได้จากฝั่งด้านขวาด้านซ้ายนะครับ ทำงานคู่กันหรือว่าจะเป็น สอง นิ้ว ดึงลงแบบนี้ก็ได้นะ จะสังเกตดูว่าระบบล็อกมันจะเลื่อนตัวลงข้างล่างนะครับ เมื่อผมดันตัว lock bar หรือว่าสวิตช์นี้ลงข้างล่างแบบนี้นะครับ มันจะเลื่อนลงทำให้ใบมีดเนี่ยสามารถจะขยับ ไปข้างหน้านะครับ แล้วเมื่อเราปล่อยสปริง ตัว lock bar จะขึ้นมาขวางบริเวณด้านหลังใบมีดทำให้ใบมีดพับลงมาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราดึงถอยหลังแบบนี้ ใบมีดก็จะเป็นอิสระจากการล็อกนะครับ ลองสังเกตตัว กลไก contact นะครับ มันดันขึ้นมาล็อก มันก็พับไม่ลงแล้วนะครับใน direction นี้ แต่ถ้าเราดึงถอยหลังตัวใบมีดก็สามารถจะพับลงมาได้ ก็เป็นระบบการทำงานที่ค่อนข้างง่ายนะครับ simple มากๆเลย แต่ว่าระบบล็อกเองก็แข็งแรงแน่นหนามากๆ แล้วก็ action ก็ดีมากๆนะครับ คือการเปิดปิดเนี่ยรู้สึก feeling smooth มากๆนะครับ รู้สึกดีมาก เป็นมีดที่ออกแบบมา จะเรียกได้ว่าเรียบง่ายก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นมีดที่พกพาง่าย ส่วนความแข็งแรงในการใช้งานนะครับ เมื่อเปิดนะครับ เราเปิดมาใช้ cross stud หรือว่า thumb stud นะครับ ก็คือเป็น cross เพราะมันมี สองฝั่งเลยใช้นิ้วโป้งดันนะครับ ใช้นิ้วโป้งแจมลงไปที่ stud นี้แล้วดันขึ้นมา ตัวล็อกก็จะทำงานนะครับ แต่จะเก็บก็สามารถจะดึงตัว lock bar แล้วก็พับมีดเก็บได้นะครับ ตัวนี้คือค่อนข้างยังใหม่อยู่นะครับ มันก็เลยทำให้มีดเนี่ยอาจจะฝืดนิดนึงนะครับ ไม่ได้ว่าลื่นมากนะครับ เหมือนที่เราคุ้นเคยกับ Benchmade ด้วยการ flick แบบนี้ก็ได้นะครับ ดัน ไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะเลยนะครับ แล้วก็การเปิดแบบนี้ก็ทำได้ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องระวังมีดบินสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวมีดเองเนี่ยก็จะมีลายกันลื่นบริเวณสเกลนะครับ ด้านนอกเราจะเห็นว่าผิวของสเกลก็จะไม่ได้ทำเป็นผิวเรียบซะทีเดียว ถ้าผมลองซูมให้ดูจะเห็นว่ามันจะมี texture เล็กๆนะครับอยู่ประกอบกับมีลายกันลื่นนะครับ เป็น ลาย diamond หรือหลามตัดนะครับ เป็นลายหลามตัดอยู่บริเวณกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเวอร์ชัน จี สิบ ที่ทำเป็นลายหลามตัดทั้งหมดนะครับ ส่วนฮาร์ดแวร์ที่มีในมีดเล่มนี้ก็จะเป็นสีดำ ทำเป็น พี วี ดี หรือฟอสเฟอร์สีดำมาทั้งหมดนะครับทำให้มันดูดุดัน ดู military มากเลยนะครับ ส่วนท้ายจะมีช่องสำหรับย้ายคลิปนะครับ เป็นแบบ tip up ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ติดตั้งมาเป็นแบบ tip up ด้านขวาคือปลายชี้ขึ้นเมื่อพกนะครับ ปลายชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาพกก็คือเป็นคว่ำด้านนี้ลงนะครับ คลิปเป็น stainless steel นะครับทำฟอสเฟอร์สีดำเทาๆ เป็นดำด้านๆนะครับ ซึ่งก็จะให้ความรู้สึกว่ามันดูดุดันดิบดี ตัวคลิปเป็นแบบ deep carry ด้วยนะครับ สูงเกือบจะถึงขอบด้านหลังซะด้วยซ้ำนะครับทำให้มีดนี้สามารถจะพกพามิดชิดนะครับโผล่มาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ แค่นี้นะครับจากกระเป๋า ก็ทำให้พกพาได้มั่นใจว่าจะไม่ถูกพบเห็น รวมถึงมั่นใจได้ว่ามันจะไม่กระเด็นหลุดหล่นออกจากกระเป๋าได้ง่ายกว่ามีดที่พกสูงๆนะครับ แต่การหยิบจับก็อาจจะดึงยากด้วย Benchmade ก็เลยทำ slope แบบนี้ลงมา แล้วก็มีตัว tension ตรงนี้นะครับทำให้หนีบกระเป๋าได้แน่นในโอกาสที่ พกพานะครับ แต่สามารถจะหยิบออกมาได้ด้วยการใช้นิ้วล้วงลงไปนะครับ แล้วจับบริเวณตรงที่เป็นแอ่งแบบนี้นะครับ slope ที่จะช่วยไม่ให้มันลื่นสไลด์ออกมานะทำให้มันมีพื้นที่ในการจับ grip แล้วดึงออกมาจากกระเป๋านะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้นิ้ววางตรงร่องนี้แล้วดึง นะครับ ส่วนลายกันลื่นตรงนี้ก็ออกแบบมาทำให้สามารถจะหยิบจับดึงใช้งานได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการดึงออกจากกระเป๋า หรือจะเป็นการหยิบจับใช้งานด้วยการกำนะครับ แล้วตัวสเกลมีดค่อนข้างแบนนะครับทำให้มีดเนี่ยมีความคล่องตัวในการใช้งาน เพราะว่าด้ามอ้วนๆมันอาจจะจับไม่ถนัดสำหรับคนที่มือเล็กนะครับ ผู้หญิงเด็กคนตัวเล็กๆ อย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมก็มือเล็กนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันก็เป็นมีดที่จับถนัดมาก อีกส่วนที่สำคัญมากในมีดซีรีส์ Bugout Bailout นะครับ แล้วก็ Benchmade เกือบทุกรุ่นเลยที่ใช้ AXIS lock เนี่ยคือความสมมาตรนะครับ หรือ symmetrical ของมีดนะครับ มันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ทั้งคนถนัดขวานะครับ ก็จับความรู้สึกแบบนี้ คนถนัดซ้ายก็แทบจะเหมือนกันด้วยนะครับ เพราะว่า ด้านล่างไม่มีระบบล็อก ด้านหลังไม่มีระบบล็อกอะไรข้างบน ไม่มี back lock ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน lock bar ก็อยู่ทั้งด้านขวา แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ สามารถใช้งานได้ถนัดไม่ต่างกันทั้งคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับเพียงแต่ตอนนี้มีดมันฝืดเท่านั้นเองนะครับ ส่วนโครงสร้างมีดข้างในนะครับ ไม่มี liner ข้างในนะครับ เป็นมีดแบบเปลือยๆเลยครับ ผมจะลองเปิดให้ดูข้างใน เพื่อนๆลองดูนะครับว่าข้างในจะมีแค่โครงสร้างเป็นเหมือนเป็นทรงวัฟเฟิลหรือว่าเป็นตัวกระจายน้ำหนักนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกระจายแรงกระแทกแรงกดทับและแรงบิดนะครับทำให้โครงสร้างของมีดยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ แม้ว่าจะเป็น GFN หรือ GRN หรือว่าเป็น Grivory นะครับที่มันมีการ flex แบบนี้ก็ตามนะครับ บางคนรู้สึกว่ามีดมันก้องแก๊งนะครับ ห้าพัน กว่าบาทเลยแต่มันได้แค่นี้ แต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะครับ ผมมองว่ามีดเป็นมีดใช้งานนะครับ มันไม่ใช่แฟชั่นไม่ต้องการความหรูหราอะไรนะครับ แล้วก็หัวใจของมันคือพกง่ายนะครับ ใช้งานสบายๆ ไม่มีโลหะสแตนเลสอะไรให้ต้องกังวลเรื่องสนิมข้างในมากนักนะครับ มีแค่บริเวณตรงส่วนที่เป็นกลไกบริเวณแค่ประมาณตรงนี้นะครับ ขึ้นไปข้างในถึงจะเป็นโครงสร้างโลหะข้างใน ซึ่งก็ทำฟอสเฟอร์มาสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ก็ป้องกันการกัดกร่อนแล้วก็สนิมได้ดี ส่วนสปริงก็เป็นสปริงโอเมก้าที่เป็นสแตนเลสนะครับ ก็โอกาสเป็นสนิมก็น้อยนะครับ เป็นสปริงดันตัว lock bar อยู่ทั้งสองฝั่งเลย ทำให้ smooth action มากเลยนะเวลาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือการเปิดปิดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนท้ายมีลายกันลื่นนะครับตรงนี้ แล้วก็มี lanyard hole สองฝั่ง แล้วก็ตัวโครงสร้างการแบ่งแยกเฟรมตัวนี้ใช้ stand off นะครับ ก็จะเป็น ผมไม่แน่ใจเป็นสแตนเลสอลูมิเนียมหรือเป็นไทเทเนียมนะครับ สีทองนะครับ มี สอง อัน แล้วก็ มันก็รับกันกับตัว cross stud หรือ thumb stud ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีทองเหมือนกัน จริงๆ ผมอยากทำให้ทำเป็นสีดำมากกว่านะทำไมทำเป็นสีทองก็ไม่รู้เนาะ ไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่นะข้างใน แต่ Benchmade เองก็จะชอบทำอะไรแบบนี้นะครับ สีฟ้าบ้าง บางทีก็สีส้มอะไรแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีสีม่วงอะไรก็มี แต่ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ ซึ่งก็จะดู พิลึกพิลึกนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบเตะตาโดดเด่นจนรู้สึกว่ามันลิเกอะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้ ส่วนใบมีดนะครับ ตัวนี้ผลิตด้วย CPM S สามสิบ วี เหมือนเดิมนะครับ ในตั้งแต่รุ่นแรก ๆ ที่ออกมาก็ จนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลหะอะไรนะครับ เป็น CPM S สามสิบ วี เหมือนเดิมนะครับจาก Crucible ซึ่งก็ตัวใบมีดเองโลหะก็จะจัดเป็น stainless steel นะครับ ที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนนะครับ อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ แล้วก็ เป็น สแตนเลสสตีลที่นิยมใช้ในตลาดผลิตอุตสาหกรรมมีดนะครับ มานานมากๆแล้วนะครับ นานมาน่าจะ ห้า หก เจ็ด ปีหรือเป็น สิบ ปีแล้ว เกิน สิบ ปีแล้วแน่ๆนะครับ นิยมมากๆ แต่ปัจจุบันเองก็มี CPM S สามสิบห้า นะครับ วี เอ็น กับ เอส สี่สิบห้า วี เอ็น มาแทนที่นะครับก็คือ สามสิบห้า วี เอ็น กับ สี่สิบห้า วี เอ็น เนี่ยก็จะโดดเด่น ถูกพัฒนาต่อมาจาก สามสิบ วี อีกทีก็คือจะเพิ่มวานาเดียมเข้าไปนะครับ เพิ่มไนโตรเจนเข้าไปนะครับทำให้มีคุณสมบัติในการต้านทานการเสียดสี การขัดสึกหรอเนี่ยสูงขึ้น Edge retention ดีขึ้นก็คือมีดจะคมนานขึ้นเมื่อใช้งานเป็นนานๆ แล้วก็การต้านทานสนิมคุณสมบัติการความแกร่งนะครับ toughness คือไม่เปราะแตกเนี่ยก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในขณะที่เก็บคมรักษาคมได้ดีขึ้นกว่า เอส สามสิบ วี นะครับ ก็เป็น mid range นะครับ steel คือเป็น stainless steel อยู่แล้ว ลับไม่ยากนะครับ รักษาคมดี แล้วก็ พิสูจน์ตัวเองในอุตสาหกรรมผลิตมีดมายาวนานหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ทำให้หลายๆคนก็ยังรู้สึกชื่นชอบมันอยู่นะครับ ส่วนจุดหมุนข้างในตัวนี้ไม่ได้ใช้ ball bearing นะครับ ไม่ได้ใช้แบบระบบแบบที่เป็นลูกบอลลูกปืนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามีดใช้งานเนี่ยเขาเน้น performance ที่แน่นอนนะครับ ไม่ได้เน้นเปิดลื่นหรือว่าอะไร เขาก็ใช้เป็น bronze washer นะครับ เป็นตัวแหวนรองเป็นสีทองข้างในนะครับ ถ้าลองสังเกตดูจะเห็นเป็นสีทองทองอยู่ผมไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนาะ จะเป็นแผ่นสีทองทองนะครับ รองอยู่ข้างในทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ทำให้มีดเนี่ยความรู้สึก feeling ก็ดั้งเดิมดีนะครับ แบบนี้นะครับอยู่ข้างใน ข้างในเนี่ยครับ ก็ มันจะติดขัดนะครับ โอกาสที่จะติดขัดหรือว่าเกิดอาการแบบผิดปกติในการใช้งานอย่างเช่น ปิดไม่สุดหรือเปิดแล้วฝืดหรือว่าเปิดไม่ได้ไม่ล็อกอะไรแบบนี้ก็โอกาสก็น้อยลงนะครับทำให้ตัวมีดก็สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะอากาศ ส่วนทรงใบมีดตัวนี้เป็นน่าจะเป็น drop point นะครับ หรือว่า spear ก็คือเป็นลักษณะคือสันตรงมาแล้วปลายกดลงนะครับ โดยจะมีการทำ swedge หรือเป็นการปาดเนื้อโลหะด้านปลายนะครับ ออกทำให้ปลายมีดมีความเพรียวลงนะครับ แหลมขึ้น แล้วก็ทำให้มันกามีการแทงผ่านเจาะผ่านที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ drop point เองก็จะมีลักษณะเป็น เป็นมีดที่เราคุ้นเคยที่เราเห็นบ่อยๆนะครับ ส่วน grinding ของมีดก็เป็น flat grind นะ เป็นค่อนข้าง high flat grind คือเป็นการ grinding แบนราบเรียบจนถึงเกือบจะถึงสันด้านบนนะครับ ทรงมีดก็จะคล้ายๆกับ Spyderco Shaman ประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงเป็น full flat นะ แต่ก็เป็น high flat ก็ค่อนข้างดีนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการตัดผ่านตัดสไลด์เนี่ยทำได้ดีด้วย แล้วก็ การฝืดนะครับ การแทงผ่านก็น้อยลงนะครับ ผิวก็เป็น finishing สีเทาๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็น epoxy coat powder coat หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนะทำให้การต้านทานการกัดกร่อนที่มีอยู่ของ เอส สามสิบ วี เนี่ยมันดีขึ้นอีกนะครับ คือโดนน้ำโดนความชื้นแล้วโอกาสเกิดสนิมก็น้อยลงนะครับ ส่วนคมก็เป็นแบบ plain หรือว่าเป็น fine edge ธรรมดา การจับถือทำได้ดีมากนะครับ ทั้งคนถนัดขวา คนถนัดซ้าย เพราะว่ามีดเนี่ยเกือบจะสมมาตรเป็น สอง ฝั่งเลยนะครับ โดยไม่มีระบบล็อก liner lock frame lock อะไรตรงนี้ ไม่มี lock back อะไรแบบนี้ จริงๆ มีด lock back ก็เป็น symmetrical ได้นะครับ คือสมดุลทั้งสองฝั่งเลย เพราะว่า ตัวมีดเองทั้งคนถนัดซ้ายและขวาเนี่ยสามารถจะบริหารปิดเปิดนะครับ ปลดล็อกเก็บมีดได้จาก ทั้ง สอง มือนะครับ มือไหนก็ได้นะครับ ผมเองก็ชอบเจ้าตัวนี้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ซื้อเพราะว่ามีดมันหมดตลาดไปนานนะครับ แต่ปัจจุบันเองก็ ดี ดี Knife นำมา restock ให้ซื้อกันนะครับ ตอนนี้ที่เท่าที่จำได้ก็จะเห็นว่าเป็นด้ามสีดำใบสีดำนะครับ แล้วก็ด้ามสีฟ้าใบ ไม่เคลือบอะไรนะครับ ไม่รู้ stone wash หรือว่าเป็นซาตินผมจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น limited ที่เป็นไทเทเนียมนะครับ ใบเป็นเหล็กพรีเมียมกว่านี้ แล้วก็จะมีรุ่นคาร์บอนไฟเบอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ราคาพวกนี้ก็ แปดพัน เก้าพัน เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวพิเศษ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวปกติเริ่มต้นนะครับ มีอยู่ สาม สีด้วยกัน ฟ้าใบไม่เคลือบนะครับ แล้วก็ดำใบดำ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นด้ามเขียวใบเทานะครับ แล้วก็ด้ามเขียวใบเทามีใบกึ่งหยักด้วย แต่ผมเลือกมาเป็น plain ใบเรียบๆธรรมดานะครับ มีดเบามากเลยนะ หนักแค่ ห้าสิบ กว่ากรัมเองนะครับ แล้วก็บางเร็วนะครับ ก็เหมาะเป็นมีด อี ดี ซี ใช้งานนะครับ คือจะเป็น tactical ก็ได้นะ มีดต่อสู้ก็ได้ แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ใบมันแค่ สามจุดสอง นิ้วนะครับ มีด tactical สำหรับผมเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก สามจุดห้า นิ้วถึง สี่ นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีดที่เน้นพกพาสะดวกพกพาง่ายนะครับ action ดีนะครับ ดีมากเลยนะครับ smooth มาก แล้วก็ เปิดเลื่อนปิดง่ายนะครับ แต่ตอนนี้มันยังฝืดอยู่เพราะมันยังใหม่นะครับ ปกตินี่คือ บางทีแบบพับลงอย่างนี้มัน drop มาเลยนะครับ แต่นี้ไม่ drop เพราะว่ายังใหม่ เดี๋ยวผมจะหล่อลื่นน้ำมันแล้วเดี๋ยวพกพาใช้งานเป็นมีดประจำตัวนะครับ อีกตัวเป็น rotation คือผลัดเปลี่ยนสลับกับ Spyderco ตัวอื่นๆด้วยนะครับ ขนาดมิตินะครับของมีดก็จะใกล้เคียงกับ Native ไฟว์ นะครับ Lightweight แต่ว่า Native ไฟว์ มันจะสั้นกว่านิดนึง ใบก็จะใกล้ๆกันแต่ Native ไฟว์ ก็ใบสั้นกว่านิดนึงด้วยนะครับ นิดเดียว ประมาณนี้นะครับ เพียงแต่ blade profile มันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ Native ไฟว์ ก็เป็นมีดอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบ จริงๆผมไม่ค่อยชอบมันเลยนะ แต่พอใช้งานมันผมกลับชอบมันแฮะนะครับ ก็ตัวนี้เป็น Maximet นะครับ ผมซื้อมือสามมาแล้วก็มาทำ Force Patina อีกที ก็ดีนะครับ ว่าวันนี้ก็มี Native ไฟว์ ที่ตัวที่เป็น Rex สี่สิบห้า ด้ามสีขาวเป็น Exclusive หรือเป็น Sprint Run มาด้วยนะครับ นี่คือ Benchmade Bugout นะครับ เดี๋ยวผมค่อยซื้อตัวที่เป็นด้ามสีฟ้าใบสี ไม่เคลือบนะครับ หรือว่าด้ามดำใบดำอีกนะครับ ถ้ามีโอกาส เพราะตอนนี้มัน ห้าพัน กว่าบาทเลย ด้ามดำใบสีดำเนี่ย ห้าพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้ ห้าพันหกร้อย แพงกว่านิดนึง เพราะใบมันทำยากนะครับ แล้วก็ ด้ามฟ้าใบไม่เคลือบเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ที่เหลือคือเป็น Exclusive แล้วน่าจะไม่ซื้อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ชอบ Bail Out ด้วยนะ ชอบ Turret ชอบ Claymore นะครับ สี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Crook River แล้วก็ Bugout Bugout Mini เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยว ค่อยไปดูในลิงก์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ตัวสีส้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม วิดีโอยาว ยี่สิบ กว่านาทีเลย แล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ นี่คือ Bugout ของผมเองนะครับ แล้วก็เป็น Benchmade ตัวแรกของผมเลยนะครับ ที่เป็นโฟลเดอร์นะ ถ้าเป็น Fixed Blade ผมเคยมีแล้วนะครับ รู้สึกดีกับมันมากเลยนะครับ ประมาณนี้ไม่ออก โอเคนะครับ แล้วเจอกันนะครับ HEBI RAIDEN out.